โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามา กินข้าวเย็นกันนะครับ เป็นเมนูไข่เจียวนะครับ เป็นเมนูที่ใครก็ทำได้นะครับ แต่จะทำอร่อยไหมกันว่ากันอีกทีครับ แต่ถ้าใครได้กินไข่เจียวฝีมือผมนะ ทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันหมาไม่แดก พูดเล่นนะครับ หมาแดกอยู่แล้วแหละ คนก็แดกได้ ลองชิมนะ มีไส้กรอกด้วยนะไส้กรอกอีสานนะ อร่อยเหมือนเดิม ผมลืมบอกไปว่ามันมีนี่ด้วย หมูยอด้วย เดี๋ยวเรามา กินไส้กรอกอีสานนะครับ แล้วก็พริก ใช้ได้ ไข่อมน้ำมันไปนิดนึงนะ แต่อย่างอื่นก็ถือว่าโอเคอยู่ เยี่ยมเลย